นั่นก็คือศาลเจ้าแม่งูจงอางพระราม2นี่เองค่ะเพื่อนๆก็เป็นบุญตามากๆเลยเพื่อนๆ โอ้ ใบนี้เลย คุณ สวัสดีค่ะต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Punlada วาไรตี้นะคะนี่เลย EP นี้ EP แรกนะคะ กับ Punlada พามูนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปสักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอเท้าความหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้กะว่าเราจะมาสักการะที่นี่นะเราอะอยากที่จะเข้ามาสักการะในสถานที่ที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ใจกลางกรุงเทพเนาะแล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่าให้มันคนน้อยๆโล่งๆถ่ายทำง่ายๆเนาะก็เลื่อนมือถือเว้ยแล้วเราก็แบบว่าได้เจอสถานที่นี้นั่นก็คือศาลเจ้าแม่งูจงอางพระราม2นี่เองค่ะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับศาลเจ้าแม่งูจงอางพระราม2แห่งนี้ จะเป็นยังไงสักการะยังไงก็เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ในอดีตนั้นศาลเจ้าแม่งูจงอางเป็นเพียงศาลไม้เล็กๆเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนพระราม2โดยเกิดจากการที่มีโครงการสร้างถนนพระราม2เกิดขึ้น มีอยู่วันหนึ่งคนงานได้ฝันเห็นว่ามีเจ้าแม่งูจงอางมาเข้าฝัน และพยายามบอกกล่าวว่าขอเลื่อนเวลาการสร้างถนนออกไปอีก7วันได้ไหม เนื่องจากตนนั้นท้องแก่และกำลังใกล้คลอดลูกแล้ว เมื่อคลอดลูกเสร็จตนและลูกก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ทำให้คนงานนั้นเกิดความกลัวและสะดุ้งตื่นขึ้นมา จึงได้เล่าเรื่องความฝันนี้ให้กับหัวหน้าตนเองฟัง แต่หัวหน้าตนเองนั้นกลับไม่สนใจเรื่องที่ลูกน้องมาเล่า และสั่งดำเนินการสร้างถนนต่อไป ขณะที่คนงานก่อสร้างกำลังขับรถเกลี่ยหน้าดินอยู่นั้นก็ได้ขับรถถอยทับกับครอบครัวงูจงอาง ทำให้ครอบครัวงูจงอางนั้นตายกันทั้งหมด ทำให้แม่งูจงอางเกิดความอาฆาตโกรธแค้นมนุษย์ทั้งหลาย ทำให้เกิดอาเพศกับคนงานคนนั้น และเกิดอุบัติเหตุกับผู้คนมากมายที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้น จึงต้องตั้งศาลเพื่อขอขมาลาโทษต่อองค์เจ้าแม่งูจงอาง หลังจากนั้นอีกไม่นานได้เกิดการขยายถนนพระราม2อีกครั้งหนึ่ง เจ้าแม่งูจงอางจึงได้ไปเข้าฝันของเจ้าของที่ดินว่าให้ช่วยสร้างศาลให้ใหม่ เจ้าของที่ดินก็ได้ทำตามคำขอของเจ้าแม่งูจงอาง หลังจากนั้นอีกไม่นาน คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามากราบไหว้บูชามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อ และตั้งแต่นั้นมาศาลเจ้าแม่งูจงอางก็ได้เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ซื้อเครื่องสักการะบูชาองค์เจ้าแม่พญางู แล้วก็องค์เจ้าที่แล้วก็ศาลท่านตาท่านยายนะคะ ก็ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันพืช แล้วก็เป็นดอกไม้สำหรับองค์พญางูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของท่านตาท่านยาย แล้วก็ศาลพระภูมิที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เราอะสามารถที่จะเตรียมเครื่องสักการะมาจากที่บ้านได้นะคะ แต่ว่าคือเราอยากจะอุดหนุนให้กับผู้ที่มาดูแลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็เลยตั้งใจที่ว่าเราจะมาซื้อเครื่องสักการะบูชาที่นี่อยู่แล้วนะคะ มาค่ะ ธูปที่จะใช้สักการะเจ้าแม่งูจงอางนะคะ ก็จะอยู่ที่9ดอก ที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ อยากจะมาไหว้พระขอพรนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเหมือนแบบมาไหว้ขอขมาเรื่องกรรมเกี่ยวกับเรื่องโรค หรือว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่แบบทำธุรกิจ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังติดเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาไหว้พระขอพรที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย โห ใบนี้เลย อันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาสักการะบูชานะคะ ก็ให้มาดู องค์จริงๆตรงนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มีบารมีหรือว่าคนที่มีบุญวาสนาดลจิตดลใจได้มีโอกาสได้มาสักการะที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมองเห็นงูมองเห็น องค์ท่านซึ่งอยู่ภายในบริเวณรอบๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นบุญตามากๆเลยเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆได้มาดูถึงตรงนี้แล้วเนาะตรงนี้ก็ท้ายคลิปแล้วนะคะ ถ้าอยากจะมาสักการะบูชาที่นี่นะคะ ก็ search เข้าไปที่โทรศัพท์เลยค่ะง่าย ๆ เขียนว่าศาลเจ้าแม่งูจงอางพระราม2มันก็จะขึ้นให้เลยเดินทางง่ายด้วย สถานที่จอดรถก็สะดวกด้วยนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันจนถึงตอนนี้ ก็อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหนก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะคะ Follow ตรงนี้ไว้เลยนะคะ ช่อง Punlada วาไรตี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติ้ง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 ให้ด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ